เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่โอ้โหอลหม่านจานใหม่จานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่ อลหม่านจานใหม่
เด็ด สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ วิกซอโก
อ้าว พี่ไก่ พี่ไก่ ไม่ไม่แต่งตัวมานอนอยู่อย่างนี้ได้ยังไงคะลุกขึ้นค่ะพี่ไก่ค่ะพี่ไก่
พูดเนี่ย
ว้ายว้ายว้าย
ตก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 
ตกอะไรดู
โอ้อี
วัยรุ่นมาหาเรา
แว่นจะแตกเหรอ
นี่เราต้องใส่เสื้อวัยรุ่นเสื้อคู่
โอ้
ยอมใส่หน่อยนะ เร็วๆเข้าเอาโยนไว้ไว้ไว้
ใครจะมาหรือวันนี้
นี่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวพี่ก็รู้เร็วๆเร็วๆเอ้ยเข้ามาแล้วเหรอเข้ามาแล้วเอ้ยเดี๋ยวค่ะมาแล้วมาแล้วไว้ไว้ไว้ใจเย็น
เดี๋ยวสิ ทำไมฉันจะต้องใส่เหมือนเธอด้วย โอ้ฉันต้องใส่เหมือนเธอ สวยไหมสวยไหมสวย
สวยสวยสวย
สวัสดีค่ะพี่ไก่อยู่ไหน
ว้า
ว้าย อะไร
ยสวัสดีค่ะ
เจ้าของบ้านอยู่ไหนคะเนี่ยสวัสดี
โอ้ยสวัสดีค่ะ
เห็นไหมเนี่ยสวัสดีค่ะเชิญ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 
โอ้ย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 
โอ้โอ้โอ้
เจ้าของบ้านอยู่ไหนทำไมไม่มาต้อนรับเลย
เจ้าของบ้านกำลังเนี้ยเสียบกำลังแต่งแต่งฉันเนี่ยแต่งตัวรอรับพวกเธอ
นี่ ใช่พี่ไก่เขาแต่งตัวรอนะเขาไม่ได้เพิ่งใส่
ดูซิ ใส่เสื้อเหมือนกันเลยหรือเปล่า
เออเขาไม่ได้เพิ่งแต่งนะเขาแต่งรอ
วัยรุ่นสมัยนี้เขาต้องนัดกันมา
อาปะเจือปะ
ใช่เขามี
นัด
เจือ
ธีม
กันมาหรือสารแนมา
อาปะเจือ เธอใส่อย่างนี้เหมือนกันฉันก็ใส่เหมือนกันเอออาเชิญนั่งค่ะ
โอเค เชิญนั่งก่อนค่ะ
สปอนเซอร์ในช่วงนี้นะคะก็คือตู้เย็น Bespoke จากซัมซุงค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ Sensodyne Multi Care ค่ะ
ค่ะ
มีอีกค่ะ
ค่ะ
วิกซอลโกค่ะจบค่ะ
ค่ะเห็นไหมรู้ไหมคะสปอนเซอร์อ่ะ
อ่านะคะ
นะคะวันนี้
มาทำไม
จะมากินอาหารฝีมือพี่ไก่ค่ะ
เออเออใช่เขาบอกว่าหนูทำอะไรก็ไม่เป็น
อ๋อ แต่เธอไม่รู้ใช่ไหม
สรุปเรามากิน
ฉันก็เลยบอกว่าเอางี้ดีกว่าถ้าอยากจะมาเยี่ยมบ้านฉันเดี๋ยวฉันทำให้กินเองแล้วที่เธอพาใครมาด้วยฉันไม่น่าไม่รู้จักเลยนุ่น
เพื่อนเพื่อนสนิทค่ะชื่อ
สนิทขนาดไหน
รู้จักกันมาเป็นสิบปี
รู้ไส้
อย่าบอกนะ
แล้วเรียน
รู้พุงกันหมด
เรียนเรียนมาเรียนมัธยมมาด้วย
รู้ใช่รู้
อย่าบอกนะว่าเขาเป็น
กัน
อ๋อ
สาเธอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
หรือเธอเป็นสาเขา
ไม่
ไม่ใช่ค่
ไม่ใช่ค่ะ
คนนี้เป็น
ะ
เราเบี้ยนกัน
สาค่ะสาแต่สารแหน่
เราเบี้ยนกันค่ะ
ไหนเล่าถึงความสนิทสนมกันก่อน
เรียกไหมก็ได้
คือเป็นเพื่อนสมัยมัธยมคือจริงๆชีเป็นรุ่นน้องหนูหนึ่งป
อืม เอี
แต่ว่าแกแดด
อเรียนที่มัธยมอะไร
เรียนที่ปีชานุศาสตร์ที่
แต่ว่าแกแดด
เออ
จังหวัดชลบุรี
ค่ะ
โอเคไม่ไกล
เด็กบางแสนเงี้ยเหรอ
ทะเลงามข้าวหลามอร่อยประเพณีวิ่งควายค่ะ
ใช่
หนูวิ่งแข่งกับควายหรือควายวิ่งแข่งกับหนู
ค่ะ หนูวิ่งแข่งกับควายค่ะ
อ๋อเหรอคะ
เออ
อ่ะให้เขาเล่ากันก่อนสนิทสนมกันยัง
ฝากตัวด้วยนะคะ
เอามา
ไง
อ่าเล่าต่อ
เมื่อก่อนเนี่ยคือเขาเป็นเด็กเข้ามาใหม่กลางคัน
อืม
เออ
หนูว่าสมัยก่อนอะตอนเด็กก็คือเป็นสิ่งแปลกใหม่
ทำไมอ่ะ
เป็นสาวไง
แอลจี
อ๋อเป็นสาว
เป็นสิ่งแปลกใหม่
แอลจี
อ๋อ
เป็นแบบสิ่งมหัศจรรย์
อ๋อเมื่อย้อนอดีตเราไป
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยคือ
เออ
ตอนเด็กๆไม่ค่อยมีไงเขาไม่ค่อย grand opening
ในโรงเรียนเนี่ยเขาไม่ค่อยมีตูด เขาไม่ค่อยมีใครเปิดตัวว่าเป็นแต่
เออ อืม
เออ
อีเนี่ยเดินเข้ามาคืออย่างนี้เลย
เอ
อ๋อเปิด
อ
ก็เลยเป็นสิ่งแปลกใหม่ของโรงเรียนคริสต์ยีนี่เขาก็
ผิวเลยเหรอ เอ
อึ้ง
โอ้โห
อ
อืม
อันนี้จริงๆชีเป็นรุ่นพี่หนูเป็นรุ่นน้องแต่
อ๋อแล้วทำไม
แล้ว
ว่าชอบ
เธอสนิท
มันก็ชอบมาไถตังค์หนู
เอาเหรอ
มันไถตังค์หนูยี่สิบสิพี่วันนี้ไม่มีเงินกินข้าว
อ้าว
เปล่าจะเก็บเงินไปซื้อรองเท้าส้นสูงเพื่อเต้น
เลย
ไปซื้อที่ไหน
แล้วถามว่าสนับสนุนไหม
อ่า
สนับสนุนให้น้องเป็นตุ๊ด
เออ
เออและได้โชว์ด้วยไหมได้โชว์ด้วยไหม
ชอบ มี
โชว์เต้นแล้วก็เคยให้พี่ไปถือ
อ่า
ขึ้นขึ้นเสลียง
ป้ายขึ้นเสลียง
ใครขึ้นเสลียง
นี่ให้พี่เป็นตัวแม่
สมัยมัธยมค่
อ่
โอ้สวย
ะ
า
ขนาดขึ้นเสลียงเลย
มัธยม
ชีสวย
พี่ไก่ไม่รู้หรอคะว่าหนูสวย
ฉันยังหาไม่เจอ
เออ
แล้วหนูเราสวยไหม
หนูสวยเห็นไหมนุ่นเธอเล่นละครมาเยอะแล้วเนี่ยตอนนี้เรื่องอะไร
เนี่ยเห็นไหม
ตอนนี้กำลังจะออนเรื่องเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว
เออ โอ้โหใช่เนาะ
อันนี้ชื่อเรื่องหรือเรียงความคะ
เรียงความ
ชื่อเรื่องค่ะชื่อเรื่อง
แล้วหนูเล่นเป็นอะไรคะ
เล่นเป็นยาดาค่ะ
ยาดาเป็นยังไงอียาดาตัวเนี้ย
ในเรื่องรับบทยาดา
สารแน่แน่เลยอ่ะจัดจ้าน
เป็นคนเม็ดเยอะในเรื่องเม็ดเยอะเหลี่ยมเยอะ
เม็ดอะไรหล่อเหลี่ยมเยอะ
อ๋อเล่ห์กล
เหลี่ยมเยอะเล่ห์กลเยอะ
นี่ทำไมเขารู้ รู้จักตัวจริงเนาะเขาไปเขียนเลยเนาะ
เออเขาเล่น เอาตัว
จริงเห
อุ้ย
จริง
รอคะ
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงเลยค่ะพี่ไก่เอามาจากไหนคะ
ชีเป็น introvert
เหรอ
ชีเป็น introvert ชีวิตจริงอ่ะ
นี่หนูหนูโกหกหนูจะหน้าหนูจะขึ้นกะขึ้นฟ้า
ชีเป็น introvert ไม่ค่อยพูด
introvert ที่รู้เรื่องของทุกคนหมด
เออ
อัพอัปเกรดอัปเกรดมาแล้ว
introvert กี่โมง อ่
เอ
อ่า
อ
า
แต่ถ้าอย่างนี้นะดูทรงแล้วเมาส์เก่งอะเชื่อแต่ทำอาหารเก่งไม่ค่อยเชื่อ
นะ ไม่เชื่อเพราะว่าไม่ยอมทำไงเขามาส่งให้เราทำ
ไม่ทำเพราะฉะนั้นวันนี้เธอต้องชิมฝีมือพี่ไก่
เออถ้ากินไม่ได้ก็บอกมาเลย
โอเค
พี่ไก่เตรียมเมนูอะไรไว้คะ
ไม่ต้องกิน คือบะหมี่คลุกน้ำพริกเผาอ่า
อุ๊ย
อุ้ยกำลังหิวพอดีเลยอ่ะ
เคยได้ยินไหม ไม่เคยเพราะเพิ่ง
ไม่เคย
เออ
ฉันไม่เคย
คิด
เออ
<laughs> เพิ่งคิดว่าจะทำอะไรให้แขกรับเชิญกินดีมา
โอเค
ป่ะเราไปทำกิน
ไป
ไป
กัน
ไปดู
ไป
ค่ะ
ครัวกัน
ค่ะ
อืม
นอกจากแขกรับเชิญเราจะไม่ยอมทำอาหารแล้วล่ะเมนูอาหารวันนี้เราก็ไม่เคยทำมาก่อนด้วยอ่านั่นก็คือบะหมี่คลุกน้ำพริกเผาล่ะเอาละสิเราจะออกมาหน้าตาน่ากินหรือไม่ล่ะอดใจรอได้เลย เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืดสองเท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
ช่วงที่สองนะคะสนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมไลฟ์ฟรีและทิพยประกันภัยค่ะ
ค่ะ
มาค่ะ พร้อมไหมคะ
มาอะไร
มาเอาสั่งมา
ทำให้กิน
แม่สั่งมา
อ่ะลวกไป
โอ๊ยแม่แม่
ลวก
แม่
นี่เขาปาอย่างนี้เพื่ออะไรให้เส้นมันกระจายโอ้ยเห็นเปล่า
ให้มันแตกเออ
มันเอาแป้งออกเอาแป้ง
เตี๋ยวเนาะเปล่าเนาะ
ใช่ถูกเอาแป้งออก
ออก
เออ
คุณตั้งน้ำแล้วต้ม
และบะหมี่คลุกน้ำพริกเผาวัตถุดิบก็มีดังนี้นะครับอ้าวเราก็เชื่อว่าพี่ไก่ของเราล่ะจะต้องทำอร่อยแน่นอน
หนูนุ่นค่ะหนูลองเล่าถึงละครคุณหน่อยที่ว่า
ก็ละครเรื่องเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวเนี่ยหนูก็รับบทเป็นยาดา
ค่ะ ค่ะ
เป็นรักแรกของพระเอก
รักแรกของพระเอกพระเอกตาบอดหรือเปล่าเรื่องนี้
เออ หนูว่าตาไม่บอดตาดีด้วยซ้ำที่เลือกหนู
โอเคอ่ะแล้วใครเป็นพระเอกคะ
เลิศ
น้องริวค่ะน้องริว
ริวใช่ไหมคะแล้วก็มีตัวอื่นอีกไหมเอ่ย
ค่ะ นางเอกก็เป็นน้องมิ้นลัน
อ๋อมินลานนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคออกวันอะไร
ออกวันจันทร์อังคารค่ะ
นะคะ
แปลว่าเรื่องต้องสนุกนะมีที่มาที่ไป
ต้องสนุกไหม
สนุกมีที่ใช่ค่ะ
นะ เออนะคะจะเดือดแล้วค่ะจะเดือดแล้วแป๊บ
เดือดแล้วนะคะ
จะเดือดแล้วค่ะยังไม่ได้
นึง
สลับที่
ยัง
ค่ะ
กันนะคะ
ไม่ได้กินเลยค่ะ
อ่ะอย่าเพิ่งไปหนูก็ไปคุยกับเขา
ค่ะยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ละครออนไปแล้วค่ะยังไม่ได้กินเลยตอนเนี้ย
บ้างไป
อ่าใช่
จ้า สารแหน่พูดดีนะคะ เราก็ลวกเส้นนะคะ
หมับนี่
อ่าแต่เหนือสิ่งอื่นใดนี่ขออนุญาตคุยเรื่องน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมหน่อยได้ไหม
อ๋อ ไหนคะไหนคะ ยังไงบ้างคะ
จะบอกว่าดีมากนะคะเพราะว่าอยู่ครัวครัวไหนนี่ก็อร่อยเพราะว่าน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมนะคะคุณผู้ชมค่ะผลิตจากพริกคุณภาพดีนะคะแล้วก็แปรรูปอย่างพิถีพิถันค่ะถูกหลักอนามัยผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัย
แล้วตอนนี้เพื่อนคุณนะทำอะไรบ้าง
ยังใจดี
เป็นช่างแต่งหน้า
สนิทกัน
เป็นช่างแต่ง
วันนี้ก็แต่งหน้าตัวเอง
เป็นช่างแต่งหน้า
นี่
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ช่องชื่อว่าตัวพ่อหน้าแม่ครับแล้วก็
เออ อะไรช่องอะไรนะ
เมื่อก่อนตัวพ่อหน้า
ตัวพ่อ
ตัวพ่อหน้าแม่เ
แม่เป็นไง
ขอไม่เป็น
ออดูดูดีดูดีดูเดือ
อ่าอ่า
เป็นครูไหมสอน
เมื่อก่อนเคยรับราชการ
เฮ้อ
เคยเป็นทหาร
ใช่แล้วเคยเป็นทหาร
เฮ้อ
เออ
พ่อเป็นทหารลูกเป็นอะไร
เฮ้อเป็นกระเทย
ทหาร
<laughs> เราเป็นของคู่กันพี่
ทหารหน่วยไหน
ดุริยางค์ครับเคยอยู่ดุริยางค์รับราชการมาสิบปี
โอ้ได้อยู่ เป็นเล่นเครื่องอะไรฮะ
เล่นนักดนตรี
อ่ะ
เล่นเล่นนะ
เล่นเครื่องดนตรีคลาริเนตกับแซกโซโฟนครับ
อุ้ยไฮโซ้
โอ
โอ้ยแล้วตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ก็คือทำแต่งหน้าอย่างเดียว
แต่งหน้าแล้วก็ทำช่องเป็นแบบรีวิวอาหารท่อง
แล้วเคยแต่งให้เพื่อนไหมเคยแต่งให้เพื่อนไหม
แล้ว แล้วให้คนอื่นแต่ง
เคยแต่งแต่งทุกคนสวยหมดนี่มันมีประวัติตำนานแต่งทุกคนสวยหมดลูกค้าเพื่อนชมว่ามึงแต่งคนนี้สวยจังนี่แต่พอไปแต่งให้เพื่อนไม่เคยถูกใจ
ค่ะ
แต่งให้หนูไม่เคยสวยเลย
เลย
และอยู่ที่
ทำไมเขาแกล้งหรือเปล่าหรือเขาอิจฉา
เพราะอะไรรู้ปะเพราะอะไรรู้ปะ
มันจะชอบเอาของมาทดลองกับหน้าหนู
เอาเหรอ
เพราะชีอ่ะชอบเมดชอบพูดชอบแบบบีฟเอาแบบนั้นแบบนี้แบบนี้เยอะชีแบบชีเป็นคนพูดพูดพูดแบบว่าพูดเสียงดังไงชีเป็นคนพูดเสียงดังแบบโอ๊ย
อ๋อกดดันน่ะเออ
เราก็ต้องบอกสิว่าเราชอบอะไร
อย่างเงี้ย ไม่ได้หรือไม่ชอบอะแต่เพื่อนกระเทยอะกระเทยเด็กอะเก่งเลย
อ่า
เก่งตุ๊ดเก่งเลย
ไม่มีสักครั้งที่แต่งให้สวยเลยเหรอ
สวยม
มีแต่น้อย
ีแต่งห้าสิบครั้งสวยสอง
อ๋อ
หมายถึงว่าสวยในที่นี้คือทุกรอบมันสวยหมดพี่พี่ผัดไทยแต่ว่า มันไม่ถูกใจตามแบบ
ที่ของ
ตามที่เราคิดตามที่เราบีบกัน
ที่ที่เราคิดเรารู้ว่ามันจะน่าจะดีกว่านี้
ใช
ล่วกเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า
อ้าว
อ่าเห็น
นะคะลวกแล้วแล้วแล้วอุ้ยหอมนะ
ลุกแล้ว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 
ลวกหมูค่ะ
ลวกหมูแล้วลวกหมูแล้ว
เอออันนี้หมูใส่ลงไปลวกเลย
เออ อุ้ยหมูบดนางละเอียด
อืม
หมูบด
ดีเนาะ
ละเอียดเนื้อเนียน
ค่ะ อ่
ละเอียดมา
มาก
า
กเลยอ่ะน่า
ละเอียด
เด้งมาก
เด้งค่ะเหมือนดิฉันเลยค่ะละเอียดละเอียด
เธอรู้ไหมว่าเธอมีบุญนะปกติแต่คนอื่นมาต้องมาทำให้ทานนะ
นะคะ ใช่ไม่ฉันกลัวเขามาทำแล้วฉันกินไม่ได้
ระแวงไงระแวงไง
นะคะเสร็จแล้วก็ทิ้งให้สะเด็ดเสร็จ
อ่า
แล้วก็ใส่ลงไปในนี้นะคะ
อ่านะคะ
อุ้ยหอมมากหมูสับหอ
เราหมูเสร็จปุ๊บ
อ่าหมูมา
มมาก
แล้วก็ปิด
แล้วหมูมาแล้วเอามือ
อะไรเพิ่มคะ
อันนี้ทิ้งไปหนู
ลองเอามือลอง
อุ้ยเอามือลองเหรอคะ
อันนี้
เอามือลอง
อันนี้ไปโอเค
อ่า
ปึ๊บ
ลวกไปอันนั้น
บนลูกมือ
อ่าเขย่า
อื
โอเค
เขย่าเขย่าข้างล่างเขย่าข้างล่าง
อ่า
อย่าทำหกนะ
ม
อ่าเราบอกว่าอาหารเมนูเรื่องเราชื่อว่าบะหมี่คลุกน้ำพริกเผาเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะขาดไม่ได้คือน้ำพริกเผานะคะ
วางบนผ้านี่วางบนผ้า นะ นี่เลยค่ะน้ำพริกเผาถามแม่ประนอม
ค่ะอุ้ยเปิดง่ายค่ะนะคะเราก็ตักน้ำพริกเผาพอประมาณใส่ลง
เอ กี่ช้อน
โต๊ะ
ไป
ดีหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนครึ่งค่ะ
หนึ่งช้อนครึ่งเนาะ
ใส่ลงไปในนี้นะคะ
โต๊ะไปอีกอืม
นั่นแหละ
แค่นี้เสร็จปุ๊บนะคะ
อ่า
เราก็เอาหมู
ก๊อปเมนูแน่นอน
หอมมาก
คลุกเลยอ่ะ
คลุกลงไป
อุ้ยพี่
อุ้ยน่า
พี่ ดูนะ
หอมไหม
นี่พี่
อ่
หอ
ไก่
หอมมากพี่กา
าลงลงนี้คลุก
เออ
บะหมี่คลุก
น้ำลายแตก
นี่ พี่
เห็นป่ะคุณคุยเรื่องอะไรต่อไปอีกซิมีอะไรให้คุยนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็เอาผักกวางตุ้งนะคะ
อุ้ย
กับ
เออลวกเนาะ
ขยม
ถั่วฝักยาวซอยแล้วก็ลวกให้ให้ได้ที่นะคะเสร็จปุ๊บพอได้เสร็จเราก็เอาที่เราคลุกเอาไว้นี่
อ่า โอ้โห
อืม
นี่
เปิดร้านได้นะหนูว่า
เท
จริง
เลยแม
เปิดร้านเลยแบบว่า
่
เราก็เอากากหมู
จริงๆว่าชาววัง
อ่ากากหมู
โรย
ชาววังชาววังอุ้ย
ถั่วเอาไหมแม่
กากหมูโรยถั่วตำนิดนึง
หนูช่วยไหม
อยู่เฉยเหอะ
หนูชอบตำ
หนูชอบต
เสร็จแล้วก็ผักชีโรยหน้า
เฮ้ยขอนิดนึง
คุณดูสิคะ เห็นไหมคะ
ไปค่ะ อุ้ยหอมถั่วด้วย
เสร็จแล้ว
ำค่ะ
ซอ
อ่าโรย
โรยมาอ่า ไป
เราทำหน้าที่เดียวคือตำถั่ว
เราไปนั่งชิมกันตรงนู้นเลยค่ะ
ไปค่ะ
คุณพี่ไก่ขา
ค่ะ
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร
นี่อะไรหรือนี่อะไรหรือนี่อะไร
และนี่ก็คืออะไร
จะบอกให้อันนี้รับรองอยู่ที่บ้านทำอะไรก็อร่อย
อ่
พี่ไก่ขอมอบให้นะคะ
ใช่
า
บอก
จากน้ำพริกเผาตาแม่ประนอมค่ะทำอะไรก็อร่อยดูอย่างนี้สิคะ
ใช่ ใช่เขาบอกว่าเรียกว่าเป็นตำนานความอร่อยนะคะ
อ่ะ อ่ะหนูวางไว้ตรงนี้เลยลูก
คู่ครัวไทย
สนิท
ลองดู
ได้กินแล้วในที่สุด
และใครอยากจะทานเผ็ด
หนูขอบีบหน่อยนะพี่
ค่ะใครอยากจะทานเปรี้ยวอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
เอาเลยลูกเอาตักให้พี่ไก่ก่อนอาไป
ต้องติดกากหมูด้วยนะคะอย่าลืมนิดนึงมันจะอร่อยตรงกากหมูพอแล้วค่ะแค่นี้
นี่นะคะที่พี่ไก่มอบไปเมื่อกี้นะบอกเลยว่าเป็นตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยนะคะ
อืม ค่ะ ครัวครัวไทยค่ะ
ขอมอบกระเช้าดอกไม้และผลิตภัณฑ์จากแม่ประนอมให้เด็กๆไม่ต้องตกใจนะให้จริงๆนะไม่ได้ให้ปลอมนะคะเพราะอยากให้หนูเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติคนทำอาหารอร่อยนะคุณบางคนไปเป็นกุ๊กเป็นเชฟถึงต่างประเทศร่ำรวยมาแล้วก็มีไง
ให้ค่ะ ให้จริงๆ เออ ถ้าเผื่อคนที่ทานอะไรปกติปกติไม่ต้องปรุงเปรี้ยวเผ็ด ก็จะได้เลย
อ่ะมาถ้าอร่อยบอกอร่อยนะ
อืม
อืม
อ่า
นัว
ขอชิมด้วย
นัวเลย
อืมเห็นไหม
ให้ ถ้าให้พูดความจริงเลยใช่ไหมคะพี่
จริงค่ะ
อืมพี่จบเลยอ่ะ
จบไหม
ต้องเติม อืมอืม โอ้ยจบอ่ะ
อืม
จบอ่ะ
ฮะ
ไม่น่าเชื่อมันจะเข้ากันอ่ะ
เข้ากันสิคะ
จบอ่ะ อ่ะ
อืม
อร่อยมือสั่น
อร่อยมาก พี่ไก่อร่อยอ่ะ
มีอะไรฝากกันท่านผู้ชมทางบ้านหน่อย
ค่ะก็ฝากละครเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวด้วยนะคะ จริงๆมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะ
เอาว่ามาเลย
อะไรอะไรอะไร
เอออีบัวกับไอ้ขวัญ
เอาละครฉัน
อ้าว
เอ้า
เอาแกเล่นด้วยเหรอ
เล่นสิคะ
เออลืมไปแล้วนะเนี่ย
เล่นเป็นใครเล่นเป็นใคร
เออ
เล่นเป็น เมียน้อย
ของใครอ่ะฉันลืมไปแล้ว
ของ เอ่อผู้ใหญ่บ้าน
อ๋ออีบัวไอ้ขวัญตอนหนึ่งทุ่ม
อ๋อ
ใช่ค่
เออ
นะคะมีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อ่า
ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็
เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว
ออกจันทร์
ยาวมาก
จันทร์อังคารค่ะ
อังคาร สองทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะ
ทางไทยทีวีสีช่องสามค่ะ
ส่วนเพื่อนก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ช่อง
อินฟลูเอนเซอร์ฝากช่องตัวพ่อหน้าแม่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสอะไรรับหมดทำหมด
อ่า
สำหรับ
ฝากด้วยนะ
นะคะ
วันนี้นะคะก็ต้อง
ครับ
อ่า
ขอบคุณน้องทั้งสองมาก
ใช
ขอบคุณพี่ไก่
่
ที่
ด้วยครับขอบคุณพี่ไก่ด้วยครับ
ได้มาเยี่ยมเยียนบ้านพี่นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
ค่ะอย่า
ับ
ค่ะ
ลืมไปลองชิมกันนะครับ
เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
และช่วงที่สามค่ะสนับสนุนโดยเป๊ปซี่นั่งอยู่นี่อย่าไปไหนนะ
ค่ะเพราะเมื่อกี้กินบะหมี่มันอร่อยแล้วต้องให้สดชื่นหน่อยค่ะ
อืม นิดหนึ่งค่ะน้องพี่กินเป๊ปซี่หนูกินน้ำนะ
ได้
โอเคค่ะนี่ของพี่ค่ะอันนี้ของน้องผัดนะ
ค่ะ
พี่ต้องไปไหนคะ
โอ้ยช่วงของดิฉันเองแต่งตัวมากินค่ะ
เออ ใช่ค่ะนะแต่งให้สวยเลยนะ
นะ สวยแน่นอนและอาหารอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
คุณผู้ชมหลายท่านรออยู่ค่ะเชิญค่ะบ๊ายบาย
ไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ
โอ้โห อลังการมาก
นะคะ
ทำอะไรถึงเบตงเลยคะเนี่ย
โอ้ยอะไรยะเบตงที่นี่พหลโยธินเก้ายันหล่อน
เออ ใช่ครับ
ดิฉันน่ะแต่งตัวมากินในท้ายรายการอลหม่านจานใหม่
เด็ดค่ะวันนี้ค่ะเรามานะคะที่ร้านข้าวมันไก่จางเจียหยีค่ะต้องบอกเลยว่าร้านนี้นะคะข้าวมันไก่เขาบอกว่าขึ้นชื่อว่าเด็ดค่ะ
เด็ดค่ะ ใช
อ่า
่ เราอยากจะรู้เหมือนกันว่าเด็ดขนาดไหนแม้ถ้าไม่เด็ดเดี๋ยวคงไม่มาจากเบตงเลยนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ จริงอ่ะ เข้าไปในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
บุกค่ะ
บรรยากาศร้านเลิศ
เลิศค่ะโอ้
อ่า
โห โหตายแล้วดูสิคุณ
feel แบบจีนๆเนาะ
มันดูรู้สึกว่ามันอบอุ่นแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็
ใช่
อืมนี่
เป็นประสบการณ์ใหม่ๆใช่
นี่กลิ่นหอมจังเลยอ่ะ หอมไก่อ่ะ
หอมไก่
หอมข้าวที่สุกใหม่ๆแล้วลอยมาเตะจมูกเราโอ้ย
ใจเย็นใจเย็นต้องไปหาที่นั่งก่อนค่ะพี่ไก่ขาไปค่ะ
โอ้ ไปแล้วค่ะโอ้ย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 อยากลองแล้วล่ะค่ะอ่ะไป
ไปค่ะไปนั่งค่ะ
โอ้ยคุณดูว้ายฉ่ำมาก
น่ากินมาก
ดูข้าวดูนี่
ใช่
มีตับไก่
โอ้โห
นี่
ใช่
ไม่นึกว่าอยู่เมืองไทย
ใช่ค่ะ
แล้วไม่นึกว่าอยู่ตรงนี้ที่ไหนนะคะสถานที่ตั้ง
ตอนนี้คืออยู่อารีซอยสี่เหนือครับร้านข้าวมันไก่เบตงจางเจียยี่นะครับ
เอ่อ ครับ
ค่ะ
เป็นร้านอาหารจีนสไตล์ฟิวชั่น
ร้านเปิดปิดกี่โมงครับพี่อาคม
ร้านเปิดสิบโมงครับปิดสามทุ่มครึ่งเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ
ไม่มีวันหยุดนะคะ
ไก่เบตงจุดเด่นก็คือใต้ผิวหนังไม่มีไขมัน
โอ้ โอ
อ๋อ
ครั้บ
น้ำจิ้มล่ะครับคุณอาคม
ครับน้ำจิ้มของไก่เบตงนี้คือจะต่างจากที่อื่น
ค่ะ
นี่นะครับคือทั่วไปเนี่ยเราก็จะเห็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
ครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้น้ำจิ้ม
นะคร
ใช่
เจียัวครับ
บเป็นน้ำจิ้มทั่วไปนะคร
อ๋อเราก็ให้เราตักได้เลยัฮะ
บ แล้วน้ำจิ้มตัวที่สองของเราก็จะเป็นน้ำจิ้มกุยช่าย
อ๋อน้ำจิ้มกุ้ยช่า
อ๋อไม่ใช่
ครับเพราะว่าเราทานทั่วไปเราจะไม่เห็นมีน้ำจิ้มกุยช่าย
ย ไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีอ่ะ
ครับเพราะกุยช่ายนี่จะผัดขิงกับน้ำมันงา
ค่ะครั้งแรก อื
มันจะหอมครับใช
ม ครับแต่ต้นตำรับคืออันนี้กับอันนี้
่ ใช่ครับ
อ่
ผสม
ที่ค
า
กันลงไป
นที่นู่นทาน
โอ
โอ้โห
้
ครับ
ยนี่ใช่ไหมคะที่บอกไก่ว่าข้าวไม่เหมือนคนอื่น
ใช่ ครับ คร
จริงๆไม่เหมือนัจริง
บ
นี่ค่ะแค่กลิ่นลอยมานะคะแล้วก็เห็นสีของเม็ดข้าวพี่ไก่
ๆอืมหอมจังอ่ะ
ใช่ถ้าเกิดให้พี่อาคมแนะนำนี่คือทานกับน้ำจิ้มอะไรดีคะถึงแบบถึงจะเด็ด
คือจริง
อันนี้
ถ้าทั่วไปเนี่ยนะที่ผมประสบเนี่ยเจอจากฝรั่งเนี่ยเขาชอบเอากุ้ยช่ายเนี่ยไปคลุกกับข้าวก่อนคุณกายต้องแยกน้ำจิ้มไว้ละคร่ับใช่ครับเป็นน้ำจิ้มสามแบบละครับ
ครับ ครับ นี อ๋อ
ค่ะ
ครับแล้วน้ำจิ้มกุ้ยช่ายนี่นะครับ
แล้วยิ้มกุ้ยช่าย
โอ้โห
อย่างนี้นะคะคุณขา
ครับ
นี่คือความแตกต่างเลยนะฮะ
ใช่ครับถ้าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะทานลักษณะนี้
อื
ค่ะโอ้
นะครับ
มเพราะฉะนั้นเราจะ
ชิมเลย
กินให้คุณดู
ใช่ค่ะ
ครับลอง
ว้าย
ลองชิมดูแล้วครับ
อืม
อือหือ
เพราะว่าหนังมันจะกรุบกรอบนะครับลอง
นี่แหละค่ะความแตกต่าง อืม
ขออนุญาตไม่จิ้มอะไรก่อนดีกว่า
ลองดูครับ
ค่ะอืมยังไงครับพี่ไก่
มันมีความอะไรเหมือนเอาไปใส่สมุนไพรหรือใส่น้ำจิ้มหรือใส่อะไรบ้างแล้ว
อืม
หรือต้มมาใส่เครื่องปรุงรสแล้วอ่ะมันไม่ได้ไก่ปกติที่ที่เรากินอ่ะ
อืม น้ำตาจะไหลอร่อยมาก
ใช่เปล่า อันนี้เราใส่น้ำจิ้มแล้วคุณ
อ่า
อ่า
แต่ดู
อันนี้หนูกินแบบว่าคลุกนะคะเป็นไงบ้างครับพี่
ลองดูครับ
อืมเด็ดเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับคุณพอเราจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยรสชาติเนี่ยมันจะดันขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง
อ่า
มันจะไม่เหมือนปกติ
ค่ะก็จะเพิ่มความรสชาติที่มันเข้มข้นเลยใช่ไหมฮะ
อืมแล้วก็มันละเอียด
เออ
อืมจากที่มันมีความหอมของขิง
โอ้โห
มีเต้าเจี้ยว
โอ้โห
มีพริก
โอ้โห
ซึ่งไม่ได้เผ็ดมาก
ค่ะแล้วก็
คุณผู้ชมค่ะ
อืม
ข้าวก็มีความหอมมากแล้วก็
ใช่ เป็นเม็ดเม็ดน่ะพี่ไก่
เป็นเม็ดแล้วก็ไม่เลี่ยน
ไม่เลี่ยนใช่
ไม่มันจนเกินไปนะคะ
แต่ที่หนูโอ้โหอีกนะคะคือเมนูนี้ค่ะที่มาเสิร์ฟด้วยเมนูอะไรครับพี่
ค่ะ
ครับคือเมนูนี้ก็คือเมนูเส้นหมี่ผัด เอ็กโอ ครับเส้นหมี่นี่ก็คือเส้นหมี่ที่มาจากเบตงแล้วครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับเป็นเส้นมันจะเหนียวแน่นกว่าเส้นหมี่ทั่วไป
อืม
ผัดแล้วมันจะไม่ขาด
อืม แต่อันนี้นะคะขอบอกว่า อร่อยเด็ดค่ะ
แต่เมื่อกี้เรามีเมนูนี้ไปแล้วเรามาเมนูนี้ค่ะเมนูอะไรคะ
ครับเมนูนี้ก็คือเมนูปลานิลสายน้ำไหลนะครับไซส์นี้ก็คือไซส์ปกติแต่ถ้าในที่เบตงนี้เขาจะต้องทานไซส์ใหญ่กว่านี้ครับ
เหรอคะ
ครับเพราะปลานิลนี่จะไซส์นี้ต้องใช้เวลาเลี้ยง
ครับ
ถึงแปดเดือนจะได้กิโลหนึ่ง
แปดเดือน อืม
ปลานิลนี่มันจะอยู่ในอุณหภูมิที่น้ำประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาแล้ว
ครับ
ทำให้มันเนี้ยทำให้เนื้อมันหวานเพราะมันจะว่ายทวนน้ำอยู่ตลอด
อ๋อ
เพราะว่ามันว่ายเข้าไปหาน้ำตกที่มันหล่นลงมา
ครับ
ใช่ไหมครับทำให้เนื้อมันจะแข็งแรงนะครับ
พี่ไก่
แน่นครับ
นอกจากจะได้เอ่อรู้ถึงเมนูที่มาที่ไปแล้วนะยังได้เห็นวิธีเนาะก่อนที่จะมาเป็นเมนูเสิร์ฟให้เราอะว่าเพราะอะไรรสชาติถึงดีกว่านะครับเพราะว่าคัดสรรทุกอย่างดีจริงๆเลยเมนูสุดท้ายค่ะที่นำมาโชว์ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือกระเพาะปลาน้ำขาวครับ
ค่ะ
มันน่าจะเป็นสูตรโบราณแล้วครับ
โอ้โบราณเลยเหรอคะ
ใช่ฮะสูตรที่คนคนสมัยก่อนก็ทานกันแหละ
ค่ะ
ชาวบ้านก็จะทานกันสมัยก่อนก็จะใช้ไข่ขาวทำครับ
โอ้
ครับใช้ไข่ขาวตีให้มันเป็นเส้นนะครับ
นี่นะคะ จะทานปันเอ้าโอจะทานปันดินเลยค่ะดิฉัน
ค่ะ ไม่ต้องพูดละ
พูดไหม
ไม่ต้องพูด
ต้องพูดไหมอันนี้ไก่จะชิมบะหมี่เบตงซอส เอ็กซ์ โอ
อ่าผัดหมี่เบตงนะคะผัดซอส เอ็กซ์ โอ เลยสูตรทางร้านเลยเขาบอกว่าเส้นนี้มาจากเบตงพี่ไก่มันเหนียวนุ่มมะ
เส้นน่ะนุ่มอยู่แล้วแต่พี่ไม่เข้าใจอันนี้คืออะไรมันเป็นซอสแน่นอน
เป็นซอสครับ
มันมีกลิ่นของปลาเหมือนปลาย่างที่เอาไปบดแล้วเอามาผัดกับซอส
อ่า
มันจะเป็นปลาแห้ง
เห็นไหม
โอ้โหพี่ไก่เก่งมาก
ปลาตาเดียวแห้ง
ปลาตาเดียวแห้งใช่ไหมครับ
กลิ่นพอดมปุ๊บรู้
มันหอมปลา
หอมมาก
แล้วคุณลองชิมแล้วคุณจะรู้เลยว่ามันอร่อยอ่ะขอบอกว่าเราให้เป็นจานเด็ดคือข้าวมันไก่เบตงจานเด็ดครับเราขอยืนยันว่าข้าวมันไก่เบตงจานเจหยีอร่อยเด็ดครับ
กลับมาแล้ว
คุณขอโทษนะเสื้อคุณที่ให้ดิฉันมาเขาขอไป
น่าเห็นไหมล่ะ
ก็เลยให้เขาไป
ไก่พี่ไก่น้อง
เออให้เขาไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรดีๆมาแจกอีกเนาะแจกความสุขแน่นอน
นะ แจกความสุขแน่นอน
วันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะกับรายการ
อลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะทุกวันอาทิตย์เวลา แปดโมงสิบห้า นาทีนะคะทางช่องสาม
ดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เบสอย่าเรียกพี่เป็นคุณแม่นะใส่เสื้อผ้าลายเดียวกันเลยวันนี้
คิดว่ามาจากร้านเดียวกัน
หน้าไม่เปลี่ยน
หน้าไม่เปลี่ยน
เด็กๆยังไงหน้ายังเหมือนเดิมเลยเบส
ยังสวยยังสดใสอยู่
ยังสดใสอยู่ในขณะที่ฉันไปแล้ว
ไปแล้ว
ฉันเตลิดไปแล้ว
เธอไปแล้วเรียกเธอกลับมาก่อนมาคุยอย่าเพิ่งไป
คุณแม่ปกติอยู่บ้านคุยกับใครไหมคะเนี่ย
ไม่ค่อยได้คุย
ไม่ค่อยได้คุย
ไม่คุยกับใครเลย
ไม่คุณแม่เนี่ยมาออกรายการนี้เป็นรายการแรกเลย
เหรอคะว้ายดีใจพูดไม่ถูก อร่อยมาก
หวานเค็มเผ็ดลงตัวพอดี
ลงตัวแล้วก็หอมใบโหระพา
อุ้ยมีหน้าตาน่าทานมากน้องหญิง
ขออนุญาต นี่น้ำลายกึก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 เลยนะเนี่ย
เส้นดูเหนียวนุ่มมากน้องหญิง